สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ใช้ปืนบ่อยๆนะครับแล้วก็ใช้เป็นนานๆแล้วนะครับ เกิดปัญหาก็คือว่าน้ำมันรั่วออกนะครับไม่ว่าน้ำมันจะพุ่งออกหรือว่าค่อยหยดออกนะครับวิธีแก้ปัญหานะครับ คือทำความสะอาดด้านในแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับอ่า นะอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าใช้อะไรบ้างนะครับเครื่องมือนะก็มีไขควงมีประแจบล็อก นะครับ เท่านี้เลย อันนี้เราถอดน็อตออกมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อ่าแล้วก็แกะ กรอบออกอ่าอย่างนี้นะ อันนี้เดี๋ยวเอากรอบออกไปเลย นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาถอดบล็อกตรงนี้ ครั้งแรกมันจะแน่นหน่อยนะครับ แต่นี้ ทางร้านคลายออกมาระดับหนึ่งแล้วทำให้มัน ง่าย อ่า นี่ถอดมานะครับ ลองลูกปืนตกหายนะ ถอดมาแล้วนะครับ จะมีตัว นี้นะครับสปริง แล้วก็ลูกปืน ด้านในก็จะมีหมุดอยู่ นะฮะ มันคือหมุดตัวนี้แหละ ตัวเดียวกันนะครับ มันคือหมุดตัวเดียวกัน นะ แล้วก็เอา ตัวนี้ออกมาก่อน อ่า ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ นะครับ ด้านในจะมีหมุดอยู่เนาะ อ่า เมื่อกี้ทางร้านไปแกะมาแล้วนะครับ มันจะแกะยากนิดนึงนะครับ ก็ใช้พวกลวดยาวๆนะครับ แข็งแรงหน่อย ถอดออกมา นี่ครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะ และด้านในครับก็จะมีสปริงอีกตัวหนึ่ง นะ อันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ อย่างแรกนะครับ ถอดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราทำความสะอาดด้านในให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำมัน leak ออกเนี่ย คือด้านในมันสกปรกจากน้ำเศษน้ำต่างๆที่มันอุดตันนะครับ สกปรกทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ก็ประกอบเก็บ นะครับ นะ ประกอบเก็บได้เลยนี่ อ่า นี่สมมติเราเปลี่ยนตัวใหม่แล้วนะครับ เราเปลี่ยนตัวใหม่แล้ว นะ ใส่ไปเลย ครับ ใส่ไปเลย ตอนใส่หมุดนี้นะครับ หลังจากใส่หมุดนี้นะครับ ด้าน ด้านที่ลงเข้าไปด้านในนะครับ คือด้านนี้นะ ด้านที่มันเรียบๆเลยเนี่ย เรียบๆเลยนะฮะ ส่วนด้านที่มีเว้าๆนะครับ เพื่อให้รับตัวลูกปืนนะครับ ไม่ต้องดันแน่นก็ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะประกบไปเอง แล้วก็ใส่ลูกปืนเข้าไปนะครับ จากนั้นสปริงพร้อมตัวเก็บ แล้วก็หมุนเข้าไปได้เลย เนี่ยแน่นพอตึงมือพอนะครับ จากนั้น ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปได้เลย อ่ะเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เราทำความสะอาดเรียบร้อยเสร็จหมดแล้ว หรือถ้าไม่หายจริงๆนะครับ นี่เปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตัวหมุดด้านในตัวนี้นะครับ พวกสิ่งสกปรกบางทีอาจจะไปกัดต่างๆนะครับ ตัวโอลิงมันเสียหายทำให้น้ำมันก็ลีกออกได้ อ่ะ ประมาณนี้ครับ